สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับฟอร์ดรุ้งพาลุย channel ที่ปรึกษาการขาย Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์ค่ะวันนี้รุ้งพามาชมคันนี้เลยนะคะ นี่นะคะ DBL Sport ค่ะ สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นสี่พัน บาท ใส่ชุดแต่ง Raptor มาคันนี้มีติด roller shutter ของ Hamer เข้ามาด้วยนี่นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาดูด้านหน้าก่อน เครื่องยนต์นะคะ เป็น สองจุดศูนย์ ดีเซล หนึ่งร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ การตกแต่งนะคะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือกระจังหน้าฟอนต์ FORD มีไฟ แอล อี ดี ด้วย เน้นเป็นสีดำด้านนะคะ สเกิร์ตด้านล่างตกแต่งมาเป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ ใส่ครอบชุดเข้ามาเป็นชุด Raptor นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้ก็มีนะคะ รับประกันตัวรถให้ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลสำหรับตัวชุดแต่งรับประกันให้ หนึ่ง ปีนะคะสำหรับตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟ multi-reflector ค่ะ มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างมา ห่วงลากจูงคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานมีให้สองห่วงเลยค่ะ มาดูด้านข้างตัวรถนิดนึงค่ะ ตัวนี้ค่ะก็ใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วมานะคะ เป็นสีดำด้านเช่นกัน ล้อแม็กค่ะ ลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ เป็นยาง ดีเซนติ สองเจ็ดห้า นะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ขอบเดิมจะเป็นขอบ สิบแปด นั่นเอง ช่วงล่างอิสระปีกนก สอง ชั้นเสริมเหล็กกันโคลงมาให้นะคะ เป็น monotube เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวโช้คค่ะสำหรับการตกแต่งเป็นสีเทากาไฟทั้งหมดนะคะมาดูด้านข้างกัน ตัวนี้ใส่มือจับมาอ่ามาให้เรียบร้อยนะคะ กันรอย ประตูเป็นแบบ smart keyless นะคะ แล้วก็กันสาดใส่ให้เรียบร้อย ตัวฟิล์มรับประกันให้ เจ็ด ปี เป็น Hi-Kool เซรามิกรอบคันเลยค่ะมาดูด้านหลังค่ะ ตัว roller shutter นะคะ ก็จะมีรีโมทแบบนี้นะคะ ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าของ Hamer นั่นเองนี่นะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองเปิดดู แล้วก็จะมีไฟให้ด้วย อ่านะคะ มีความอเนกประสงค์ค่ะ ตัวนี้ก็กันกันฝนได้นะคะ กันน้ำกันแดดนะคะ กันลมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวไฟให้ด้วยนะคะ ตัวสปอตไลท์ด้านหลังนี่นะคะ อ่า ตอนนี้ก็มีความอเนกประสงค์รับประกันให้นะคะ สาม ปีเลยค่ะสำหรับด้านหลังก็จะมีกล้องกะระยะจอดให้เรียบร้อย มีกันชนท้ายค่ะ มีอ่าอะคริลิกสปอร์ตนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม เดี๋ยวดูภายในรถกันนิดนึงค่ะ ไปเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ประตูเป็น smart keyless ค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังมาเห็นไหมคะ มี cruise control ที่ฝั่งซ้ายมือด้วยอ่ะกุญแจวางก่อนนะ หน้าจอนะคะ เป็น touch screen ภาพสีภาษาไทยแบบดิจิตอลเลยนะคะ แอร์แยกซ้ายขวา แท่นชาร์จไร้สาย auto start stop แล้วก็ตัว diff lock ไฟฟ้าด้านหลัง แล้วก็โหมดช่วยลงเขาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะให้โหมดการขับขี่มาต่างกับตัวขับสองนะคะ เพิ่มมาอีกสองโหมดนั่นเองค่ะ ขับสี่จะมีหกโหมดการขับขี่นะคะ สไตล์การตกแต่งด้านบนก็จะสีโทนเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวกระจกนิดนึงนะคะ ตัวกระจกด้านบนนะคะ ตัวนี้สามารถตัดลดแสงที่สะท้อนจากรถด้านหลังนะคะ หรือว่าส่องไฟมาจากด้านหลังนะคะ ตัดแสงได้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ดี บี แอล Sport สี่คูณสี่ คันนี้ก็กริ๊งกร๊างสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย